แสนแก้วที่รักของผม คุณไม่ได้อดทนอยู่คนเดียวหรอกนะ ผมอยู่ตรงนี้ ผมจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ คุณยังมีผม ที่รักและห่วงใยคุณยิ่งกว่าชีวิต ผมจะรีบหาทางให้คุณกับคุณราชวดีได้จดทะเบียนสมรสกัน ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ปิ่นรักเขา
ปิ่นเชื่อว่าพี่อาศินน่ะจะเป็นคนสุดท้ายที่ทำให้ปิ่นเสียใจ
ปิ่นรู้สึกเหมือน ตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ที่มีพี่ชายที่แสนดี แล้วก็มีคู่หมั้นที่แสนดี ปิ่นอยากให้เราสามคนได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ
ไม่จริง ไม่จริง พี่อาทิตย์ต้องไม่ทำแบบนี้
ตอนที่ผมโดนยิง ผมไม่ได้กลัวตายหรอกนะ แต่เพราะผมกลัวจะไม่ได้เห็นหน้าคุณอีก
ผมกลัวว่าสักวันเจ้าพ่อจะทำร้ายคุณอีก แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นนะผมขอยอมแพ้ ดีกว่าจะให้คุณเป็นอะไรไป
ผมจะไม่มีวันยอมแพ้ คุณเองก็ห้ามยอมแพ้เหมือนกัน เข้าใจไหม
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย